เอามาถึง cutscene แล้ว
I was born in Moscow,
ผมเกิดในมอสโก
but I remember nothing of that time.
แต่ผมจำช่วงเวลาเหล่านั้นไม่ได้เลย
I was just an infant when the old world was destroyed in the flames of nuclear fire.
ผมเป็นแค่ทารกคนหนึ่ง ตอนที่โลกถูกทำลายด้วยนิวเคลียร์ คนอย่างฉันถูกยอดที่นั่นมันเคลียร์
I, along with 40,000 others,
ตัวผมกับอีก 40,000 กว่าคน
were saved by retreating to the metro stations deep under the city.
ปลอดภัยโดยการหนีเข้าไป ใน สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
Now,
ตอนนี้
20 years have passed,
20 ปีได้ผ่าน ไป
and going up into the embrace of an endless winter was left to a few brave souls.
ความหนาว เหน็บไม่มีวันจบสิ้น ได้โอบกอดพวกเราเพียงไม่กี่คนไว้
The metro was our home
ที่นี่เปรียบเสมือนบ้าน
and our fortress against the nightmarish mutants who
และเป็นฐานทัพ ไว้ต่อสู้
roamed the tunnels.
กับไอ้พวกกลายพันธุ์ที่ล้อมรอบที่นี่ไว้
Still, we never gave up hope that we would return to the surface.
เราไม่เคยยอมแพ้ที่จะหาทางขึ้นไป บนพื้นดินแต่ว่าวัน
But one day,
หนึ่ง
a new threat appeared,
ภัยคุกคามใหม่ก็ เกิดขึ้น
and we found ourselves in a war to determine the very existence of our species.
รู้ตัวอีกที พวกเราก็อยู่ในสงคราม ที่จะต้องนำเผ่าพันธุ์เราให้มีชีวิตรอดให้ได้ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ตาเหลือก เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ Metro 2033 นะครับ Redux หรือว่าเป็นการ remaster ของเกมนี้นั่นเองนะครับ น่าสนใจมากเป็นเกมที่อยากเล่นนานแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่นสักทีนะ วันก่อนได้ไปคุยกับพี่ชายคนหนึ่งซึ่งเราจะไม่บอกว่าชื่อชอเชฟนะครับ แห่งแฟบเกมเมอร์ที่มีคนดูคลิปอยู่ประมาณ 25 คนนะฮะ บอกว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับเอกดีนะ มันเป็นเกมที่ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นดี ผมก็เลยช่วงนี้ว่างๆไม่ได้มีเกมในเรื่องให้ได้เล่นสักทีนะฮะ ก็เลยมาเล่นให้ดูกันนะ ขอบคุณพี่เชฟด้วยในการย้ำเตือนนะฮะ ผมจะมอบรางวัลสมน้ำหน้าคุณให้โดยการบอกเหล่าแฟนคลับของผมว่า Channel Fab Gamer ยังไม่ตายนะครับ ยังไงก็ <laughs> แวะไปดูเฮียกันบ้างนะ แกลง Overwatch ด้วยนะฮะ เล่นอะไรของแกก็ไม่รู้ มาปรับภาพเรียบร้อย เรามาดูการ remaster ของมันกันดีกว่า New Game ไปนะฮะ จะเป็นให้เลือกเล่น Play Style เป็น Survival กับ Spartan เนี่ยนะ เขาบอกว่าถ้า Survival เนี่ยจะนำพาเราไปสู่ Survival Horror เลยนะครับ มันจะมีการท้าทายด้วยการ stealth ด้วย ส่วน Spartan เนี่ย สไตล์จะเป็นแบบผู้เล่นที่ชอบความรวดเร็ว แล้วก็ action gameplay กระสุนกับพวกทรัพยากรที่จะเต็มเปี่ยมเลย เราเอา Survival ดีกว่าไหม มันจะได้ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย Spartan มันดูแบบบู๊แหลกไปนะ เอาเดียววะดูมันจะยากกว่าเดิมนะเนี่ย เอา แล้วเมื่อกี้นึกว่าจะเลือกแบบระดับความยากไปแล้วไม่ใช่ครับ อันนี้ มี normal ranger hardcore ด้วยโอ้โห ใครจะไปเล่น เราเอา normal พอครับจะได้ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะฮะจะตายห่ากันซะก่อนนะครับ อันนี้แกมมาอ่ะเพิ่มสักขีดหนึ่งจะได้มองเห็นบ้าง
The tunnel grew colder.
ในอุโมงค์เนี่ยมันหนาวขึ้นเรื่อย
Miller and I were close to the surface now.
ๆ มิล เลอร์กับผมเนี่ยใกล้จะขึ้นบนพื้นดินได้แล้ว
Soon we would climb up into the howling wind
อีกไม่นานเนี่ยเราจะได้ขึ้นไปรับลมที่พัดโบก
to fight our way through whatever nightmares were waiting there.
เพื่อหาทาง ผ่านฝันร้ายที่รอเราอยู่ที่นั่น
My long journey was nearly at the end.
การเดินทางที่ยาวนานของผมมันใกล้ถึงจุดจบ แล้ว
But would I have the courage,
แต่ผมจะมีความกล้าพอหรือเปล่า
the will to see it through?
ความตั้งใจที่จะเจอกับมัน อ้าวนี่ก็ใกล้มาขึ้นบนบกกันแล้วนี่หว่าแต่อยู่ใต้ดินกันตั้งนาน
Hey, Artyom.
อาท ยม
When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this?
ตอนที่นายจากสถานี รถไฟนั่นมา นายเคยคิดไหมว่าเราจะอยู่ในที่แบบนี้
Not knowing whether we were about to save our world
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังช่วยโลก
or send it straight to hell.
หรือว่าถูกส่งตรงไปยังนรก อย่าพูดแบบนี้สิครับ เราชื่ออะไรนะอาร์ตยม อาร์ตยม พี่ยม โอเคจับผมด้วย ตัวเที่ยวเดียว นั่น
We'll have to get through the military outpost to reach the surface.
เราจะผ่านด่านหน้าค่ายทหารไป จะไปสู่บนบกได้นะครับ แมงมุมด้วยอ่ะ
Тихо, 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 тихо.
เดี๋ยว
Something's moving in the next room.
มีบางอย่างขยับอยู่ห้องถัดไป
Open the gate and cover.
<laughs> ไม่ เอา Open the gate ไม่เอา ใครจะเปิดล่ะทำไมแกไม่เปิดเองล่ะพี่ มาให้คนอย่างผมเปิดทำไม เอา achievement ไม่มีสักอย่าง ให้เปิดจริงอ่ะ เอาได้ครับ เปิดมาได้ อ๋อ ต้องเปิดนี้ เปิดแล้วนะ มีอะไร อย่า Come on
Shit is always breaking down in here.
เอา
Use the auxiliary hand system to open the gate.
ต้องเปิดเองครับ เปิดโดย manual โอเค แล้ว cover me ด้วยนะ คุ้มกันด้วยนะ พี่ยมไม่อยากตาย มันมีอะไรอยู่หลังประตู ผมถอยออกจากจอก่อน crouch ไหน
Artyom,
มีอะไร
check those crates for ammo and med packs.
อาร์ต ยม หาของพวกนี้ มันจะมี กระสุนและ med kit อันนี้อะไรอ่ะ 9.40 อุ้ย นี่ไง
Ready, Artyom? Follow me.
พร้อมยังพี่ยม ยังไม่พร้อม เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน <laughs> ได้ข่าวว่าเล่นแบบ survival กระสุนน้อย ได้เลย อ๋อ ต้องโดดครับ โดด ตกมาเลย
You missed. Well, climb up and try again.
พลาด ปีนมาแล้วโดดใหม่ ได้เลย เอา climb ladder simply กด ก็กดแล้วเนี่ย ต้องถอยมาอีกเวรกรรม เราไปหน้าหมดนะ รู้สึกเหมือนผ่านด่าน
Okay.
เดี๋ยวผมขอปรับเมาส์หน่อยนะ รู้สึกว่ามัน เร็วไปนิดนึง โอเค เรียบร้อย
Up we go.
น่าจะดีขึ้น Up we go ครับ ตามตูดเข้าไป เราจะได้ถึงบนบกสักที ว้าว
Seems like nobody's home.
เหมือนจะไม่มีใครอยู่
Before we hit the surface, put some gas mask.
gas mask เอ้ยต้องใส่
Without it, it'd be like
อ๋อข้างบนมันยังมีสารกัมมันตภาพอยู่ครับ
We're almost there.
เราใกล้ถึงแล้ว
This is the Korolev Performance
นี่มันหอโคโลเลฟ
Tower.
เราอยู่ใกล้ tower แล้วล่ะ จริงเหรอทำไมเหมือนลานกว้างที่พร้อมที่จะถล่มได้ทุกเมื่อ เตรียมปืนไหน ไหนกูเตรียมพร้อมเป็นเวลานานมาก อุ้ย
Here they come.
ตัวอะไร ตัวอะไร พูด พูด นั่นไม่ได้แดกเขาหรอก เตรียมมาดีมันมาอีกแล้ว เยอะเยอะโอ้ชิตจะตีเพื่อนเราเยอะ เฮ้ย มีโหตกไปถึงแล้วชิบหาย กระสุนโอ้โหมาเลยมาเลยมีเยอะมีเยอะฟาร์มมาเยอะ จัดไปอย่าตีเพื่อนเราให้เพื่อนแทงให้เพื่อนแทงเพื่อนไม่น่าตาย <laughs> เพื่อนแทงโอ้ยยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวลืมปิด Skype ลืมปิด Skype ตาย หมดยัง จะได้นั่นไงมาอีกแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปปิด Skype แป๊บนึงนะฮะ
Let's give it a pull.
Give it a pull ต้องดึงเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวมา เรียบร้อยครับ so far so good
You ready?
พร้อม กดเอียมย้ำ ย้ำย้ำย้ำอนุค่ะอนุค่ะ อย่ามีอะไรรอเราอยู่นะนี่ ไง
Let's move out.
โอ้อยู่ข้างบนแล้วครับ
And here it is,
นี่แหละอัธยม
Our
เป้าหมายของเรา โอแมน โอแมนได้ยินแล้วตอบด้วย ได้ยินชัดแจ๋วเลยเปลี่ยน
We're at the tower. I repeat, we're at the tower.
เราอยู่ที่ tower แล้วขอย้ำพวกเราออกมาหรือยัง รับทราบเราได้ทำการติดต่อแล้ว พวกเขาน่าจะไปถึง ใกล้ๆ tower เลยนะเปลี่ยน รับทราบเราจะติดต่อไปที่หลัง เมื่ออยู่บน tower แล้วเอาไอ้นี่มันจะขึ้นมาอะไรบ่อยๆเนี่ย กด F ค้าง เพื่อจุดไฟ F ค้างแล้วก็กดเมาส์ซ้ายครับในการ จำไฟเหรอเฮ้ยอะไรนั่นเอา โอ้ เอามาก็ไม่บอก พวกเราวะเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่คนละพวกนะ พวกเดียวกัน โอเคครับมาดีแล้วไป
Glad to see you, Colonel.
ดีใจที่ได้เจอผู้พัน
Did you hear that?
ได้ยินนั่นไหม
Listen.
ฟังสิ
What the hell is it?
อะไรอ่ะ พระจันทร์สีแดง The Red Moon
Form a circle!
อ้าวล้อมรอบกันไว้ก่อนชิบหายล่ะ เดี๋ยว เสียงอะไรกันขึ้น โอ้โหเพียบเลย วิ่งกันเป็นขบวน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก็ได้เราไม่ยิง กดทีเปลี่ยนฟิลเตอร์
Looks it's gonna be tougher than the library.
โอ้ยโอ้ย รู้สึกจะหนักกว่าในหอสมุดเฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันอยู่ใน line of sight ทำไงดีทำไงดีมันจะกินเราปะเนี่ย ดูเหมือนมัน on my mark ชิบหายแล้วมันเอาเลยเอาเลย ก็ยิงก่อนสั่งอีกชิบหายไม่ได้หรอก ไปไหนแล้ววะระวังนะข้างหลังอะระวังนะ ระวังนะดูหลังให้ด้วยนี่ไงหลังมึงโอ้โหอยู่ไม่สุขอ่ะจ้า medkit คิว อุ้ยจิ้มว่ะจิ้มว่ะ โอ้ยโอ้ย มันเยอะมันเยอะมันเยอะ โอ้ยอย่ากัดไหนวะอุ้ยหลังก็ไม่บอกเวน กระสุนก็จะหมดตายเหรอแล้วเหลือ17แม็กแม็กสุดท้ายโอ้ตาย ออก cutscene อย่า ตกใจหมด เฮ้ยปีศาจมาเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มัน ไม่ใช่กลายพันธุ์ธรรมดานะมันโอ้โหกากอยอ่ะห้อย ไม่ต้องมีลงมีรถกลับกันแล้วทีนี้ มึงอย่ามันเรียบร้อยครับ What the fuck
Life was never easy in the tunnels,
8 วันก่อนหน้านี้
but it was our home.
มันไม่ง่ายเลยใช้ชีวิตในอุโมงค์แต่ว่ามันเป็น บ้านเรา
There was comfort in its routines, in
มันก็มีความ สุขในแต่ละวัน
seeing the same people day after day.
ที่ได้เห็นหน้าคนเดิมๆทุกวันทุก วัน
But since the mutant attacks had escalated,
แต่พอมีการโจมตีของพวก
fear ruled the station.
กลายพันธุ์มากขึ้น ความกลัวก็คืบ
I had just turned 20 and would never have imagined what would follow on the morning that my stepfather's friend Hunter
คลานเข้ามา ผมเพิ่งจะอายุได้ 20 และไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น เพื่อนของพ่อเลี้ยงผม
arrived at the barricade.
ชื่อว่าฮันเตอร์ มาที่ barricade แล้วนะมาที่ เกาะกำบังเขตหน้าเขตแล้วกันนะเอาง่ายๆแล้วคือ8วันก่อนหน้านี้ หมายความว่าที่เราไปเจอบนพื้นดินก็คือเนื้อเรื่องในอนาคตใช่ไหม โอเคอาจจะใช้เวลา8วัน ในการเดินทาง ของฉันและเธอคือเรียนการรู้ อันนี้ภาพถ่ายตอนที่ยังเป็นอารยธรรมอยู่นะครับ โอ้นาฬิกา แล้วเขาได้พูดภาษาอังกฤษสำเนียงรัสเซียรัสเซียหน่อยนะ ที่นี่มันถิ่นรัสเซียครับ Together we are strong หุ้ยตกใจหน้าลุง
Artyom!
อาร์ตยม
Awake at last, I see.
ตื่นแล้ว
Hunter's on his way in. He should have news from the other stations.
ฮันเตอร์ กำลังมา
Come on.
เขาต้องนำข่าวจากสถานีอื่นมาให้แน่เลย โอเครู้สึกฮันเตอร์จะไปเป็นนักหาข่าวนะครับ เรามีอะไรให้กดอุ๊ย ง้อ อุบา ใครกลวะ มีอะไรให้เก็บอีกบ้าง นี่เอาปิดไฟโอเคจะได้ไม่เปลือง
Let's go, Artyom.
ไปเร็วอาร์ตยม เล่นนี้ได้ไหมอ่ะ อุ๊ยขอโทษโอ้โหน่ากลัวมาก
Peace, disease. I've been through worse, and I'm not giving up.
ทางขวานี่อะไรนะ
What's your plan for the dark?
เด็กร้องแล้วน่ะ
Hunt them all down and shoot them.
เด็กร้องแล้ว
What a joke.
เอ้ย
Hello, Artyom.
เฮ้ยเร็วอาตมใครเรียกวะทาง
Station can't survive much longer if these attacks don't stop.
ขวา เราอยู่ไม่ได้นานแน่ถ้าเกิดมันยังโจมตีเรื่อยๆเราต้องทำอะไร สักอย่าง
What can we do?
เราทำอะไรได้อีกล่ะ โอ้โหอยู่ไม่ได้
The Dark Ones will kill us all.
Dark Ones มันจะฆ่าเราทั้งหมด The Dark Ones
We'll see what Hunter says.
ไปดูซิว่า Hunter ว่ายังไงบ้าง ดูตูดก่อนได้ไหม รีบเดินสิผู้การ
Hello, Artyom.
ผมอยากไปดูหวัดดี
Another patrol was attacked last night.
หน่วยลาดตระเวน
The hospital's full.
ถูกโจมตีเมื่อคืนโรงพยาบาลเต็มไปหมดเลย
Mommy, do we
อ๋อเต็มแล้วนะครับเมื่อคืนถูกโจมตี
wait? He was at the outpost.
ไปเร็วอาจม
Leave him alone.
โอ้โห มองด้วยความหวัง
No visitor.
อย่ามายุ่ง
Pieter!
ไอ้เปียเตอร์
Oh, that's you. He's alive.
อ้าวคุณเองเหรอเอาเห็นหน้าแล้วให้เข้าเลยครับ ขอบพระใจอย่างยิ่งนะ
Hello, Artyom.
สวัสดีอาจมขอบคุณครับทำไมมีคนรู้จักเราทุกคนเลยเว้ยเราเพิ่งอายุ20นะเพราะว่าผ่านไป20ปี แล้วตอนที่ระเบิดลงเนี่ยเราเพิ่งเป็นเด็ก
How are the wounded?
น้อย
Not much improvement.
นี่อะไรวะ
Two died this morning.
เก็บได้ไหม เช้านี้ตายไป
The Dark Ones do not kill outright,
2 นะครับ Dark One
but they damage a victim's mind.
ไม่ฆ่าโดยทันที แต่มันโจมตีโอ้โห
Sooner or later,
จิตใจของเหยื่อ ไม่ช้าก็เร็วก็จะตาย ซาดิสนะเนี่ย เจ็บปวดรวดร้าวทุกคน ใจเย็นนะนายอย่าเพิ่งร้องโอ้โหเลือดสาด
No.
โอ้ เชิด
Keep away from me!
ไหนอะ hunter มาหรือยัง ดูอะไรกันนะ อะไรน่ะนั่นใคร
It's Hunter.
hunter อะไร
Mutants don't knock first. Open the damn gate!
ไอพวกกลายพันธุ์มันไม่เคาะประตูก่อนเข้ามาหรอกก็จริง ใครอ่ะ hunter เหรอคนนี้เราหลบก่อนโอ้โหชุดเครื่องเท่ หวัดดี
Welcome to Exhibition, Hunter.
ยินดีต้อนรับ hunter เอาของมาให้ด้วยเว้ยกลัวกลัวกลัว
Thanks. Now close your gate.
ขอบใจปิดประตูซะ
It's been a long time, Hunter.
ไม่เจอกันนานนะ hunter วันนี้ออกไปนานเลยเหรอไหนดูหน้าสิ
Good to see you, Alex.
ดีใจที่ได้เจออเล็กซ์
Hello, Artyom.
หวัดดีอาจม
So, Hunter,
หวัดดีครับ
what's happening in the outside world these days?
แล้ว ข้างนอกนั่นเป็นไงบ้าง
Not much. Most of what I hear is about the exhibition
ก็ไม่มาก ผมชอบชุดมันจังเลย
and the undead infesting your tunnels.
มีพวก undead อยู่เต็มอุโมงค์เลยใช่ไหมล่ะ เอา ไปตั้งนานคาบข่าวมาแค่เนี่ย
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City.
อาร์ติยม ฉันเจอคนขายโปสการ์ด
I thought of your wall.
นิวยอร์กซิตี้ เห็นนายชอบแปะบนกำแพงก็เลย ซื้อมาให้เหรอโหเป็นคนจิตใจดี
These are not the usual mutant creatures. This is something else.
นี่มันไม่ใช่พวกกลายพันธุ์ ธรรมดามันมีอย่างอื่น
Something much worse.
Dark One
Dark ones. Well, whatever in hell they are, my order has a motto.
ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร
If it's hostile, you kill it.
ฉันมีคติ เสมอ ถ้ามันไม่เป็นมิตรก็ฆ่ามันซะ มีผู้บุกรุก ในช่องลมหลัก เฮ้ยมาจากข้างบนไหน
Just what we need.
There are wounded here just behind the wall.
ปืนน่ะไหน ปืน
The hospital.
Kirill, take your group to the tunnels.
คิริว พาคนไปที่ อุโมงค์
Alex, we must stay here and defend the hall.
อเล็กซ์เราต้องอยู่ที่นี่ ปกป้อง
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
ก็ได้อาจมเอาปืนไหนอะ AK แล้วให้ลูกโม่เรามาใช้ อยากได้ AK
Damn, they never come this far into this station.
มันไม่เคยมาไกลถึงสถานีนะ
It's the hospital. They smell the blood.
อ๋อเป็นเพราะโรงพยาบาลมันได้กลิ่นเลือด ชิบหายละ กลัวกูกลัวเฮ้ยไหน ข้างบนเหรอโอ้โหควันขึ้น ใจเย็นๆนะค่อยๆมาทีละตัว โอ้โหโดนตีมันมาแล้ว เฮ้ยอย่า hunter นั่นแหละแจบสวยสวยนั่นแหละแทงไปเลยเป็น damage ให้ โอ้โห damage ลูกโม่เนี่ยมันมาอีกแล้วไหนอะเฮ้ยอุ้ยในท่อในท่อเฮ้ยมันมาดิป้าม ป้ามตายยังตายแล้วอุ้ยเพียบ ไม่ได้เราหยุดมันไม่ได้ hunter เดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวังอ๋อ shit กี่นัดตายดีฮะ reload ก่อนเวนยิงอะไรอะไหนดูสิ โอ้โหมันมาล้อมกันเพียบเอาไงดี hunter แล้วยิงมันตายมั่งไหมเนี่ยเอา AK มาที่อยากได้มันโอ้โหมาจากทางนี้เวนกำเวนละมึงเอ้ยตาย หมดยังเฮ้ย เหลืออีก สะหมด โอ้โห reload แป๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห โคตรโหดไปยิงแม่นมากจังหวะนี้แล้วในจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหแล้วมันลุมกูมีแค่ปืนพกมาลุมคนมีพกเวรกรรม นี่ ช่วยกันหน่อยหลังเข้าหลังเข้า โอ้โหตัดหน้ากระสุนไปเลยโคตรถือว่าใจเด็ดมากจังหวะนี้เฮ้ยโอ้เช็ดอย่า โอ้ย รุนแรงเหลือเกินโอ้โหตีนเตินเต็มหน้าเลย reload ก่อนอย่าพึ่งตัวเดียวโอ้โห หมด
Are you all right?
อาจมเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับ
The dead eye shot this one.
มาซะเยอะ เอาเดินซ้อนตัวเนี่ย มองหน้ากันทำไมเนี่ย จะคุยอะไรก็รีบคุยกันได้ไหม นี่ใจเย็นจังเลยนะเนี่ย
No dark ones here.
ไม่มี Dark One อะไรทั้งนั้น
Just the usual tunnel trash.
แค่ไอ้พวกขยะเจ้าเดิมเนี่ย แหละ
Even when you don't see them,
ก็ นายยังไม่เห็นนะ
the Dark Ones are there.
Dark One อยู่ที่นั่นจริงๆความกลัว
That's their weapon.
นั่นแหละอาวุธของพวก มัน
That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats.
ทำให้พวกสัตว์ประหลาดนั่น วิ่งไปมาในอุโมงค์อย่างกับ หนู
Dark Ones are not simple mutants.
Dark One ไม่ใช่พวกกลายพันธุ์ธรรมดา
They're Homo novus, the next step in evolution.
มันเป็น Homo Novus อีกขั้นของการ กลายพันธุ์
You've heard about survival of the fittest?
นายอาจจะเคยได้ยินว่า
Guess what?
คนเก่งที่สุดเท่านั้นถึงจะรอด
We lost.
แต่ว่าเรา ไม่ใช่
What's happened to you, Alex?
เกิดอะไรขึ้นกับนายอเล็ก
You can go like lambs to the slaughter.
นายจะยอมแพ้แล้วออกไปตายก็ได้ นะ
I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws.
แต่ฉัน จะสู้ด้วยทุกอย่างที่ มี
And I'll take more than a few of your Homo Novus with me to hell.
และไอ้ พวกโฮโมโนเวสอะไรนั่นน่ะ ฉันจะลากมันลงนรกไปกับฉัน ด้วย
You think you're some old movie cowboy?
นายคิดว่านายเล่นหนังคาวบอย อยู่เหรอ
Have a look, Hunter. 10 soldiers trained in combat.
ดูให้ดีสิฮัน เตอร์ ทหาร10คนถูกฝึกมาอย่าง ดี
Bodies broken, their minds gone.
ร่างกายเขาพัง
Dark Ones!
ความคิดก็ไปหมด
They destroyed the outer guard post!
Dark One เอ้ย Dark One ถล่มเวน ชิบหาย มันทำลายยามหน้าประตูด้วยครับ โอ้เชด ไหนอะ ไหนว่า Dark One โอ้โห คนเละเลย หลายศพด้วยกันครับ อีกขั้นของการ กลายพันธุ์เลยนะฮะ มันใช้พลังจิตคุมจิตใจได้ด้วยเหรอ
The devil knows what's happening out there,
มีแต่ ปีศาจที่รู้ว่าเกิดเรื่อง บ้าอะไรขึ้น
beyond your perimeter. I must go recon the situation.
นอกเขต ชายแดน ฉันต้องออกไปดูสถานการณ์
Listen carefully, Artyom.
ฟังให้ดีนะอาจยม
If I'm not back here by morning,
ถ้าพรุ่ง นี้เช้าฉันไม่กลับ
you must go to police station and find a man named Miller.
มา นายต้องไปที่สถานีโพลิส
Tell him what's happened to me
หาคนชื่อมิลเลอร์
and what's stirring in the tunnels.
บอกเขา ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน แล้วก็อุโมงค์นี่
Show this to Miller so he knows I've sent you.
เอานี่ไป เขา จะได้รู้ว่าฉันส่งนายมา
I trust everything to you, Artyom. Don't let me down.
ฉันเชื่อมั่นในตัวนายนะอาจยม อย่าทำให้ฉันผิดหวัง
If we are to survive,
ถ้าเราจะมี ชีวิตรอด
this threat must be eliminated,
ไอ้พวกบ้านนี้ต้องถูกทำลาย
no matter the cost.
ไม่ว่าจะต้องเสียอะไร
Eliminated.
ต้องถูกทำลาย เข้าใจนะ ได้เครื่องรางมาแล้ว Chapter 1 เริ่มต้นการเดินทางนะครับ
Hunter did not return. It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis,
ฮันเตอร์ไม่ ได้กลับมา มันไม่ง่ายที่จะ หาข้อแก้ตัว ที่จะเดินทาง ไปที่สถานีโพ
but I had given my word.
ลิสนะครับ แต่ว่าผมให้สัญญาไว้แล้ว
I learned that the caravan was heading to Riga the next day
ได้ยินมา ว่าจะมีรถ ที่ไป ริก้าในวันพรุ่งนี้
and needed guards.
และ ต้องการคนเฝ้า
I signed on for the ride.
ผมจะไปก็แล้วกัน คือต้องหาทางไปหามิลเลอร์ให้ได้ครับ เพราะว่าให้สัญญาไว้แล้ว
Стучите колеса,
ใครก็เสียงดังวะเนี่ย
кондуктор, нажми на тормоза.
คนจะนอน
Finally!
เอ้
Taking your time as usual, huh?
ย นอนหลับเป็นตายเลย นะ
All right, grab your gear,
เตรียมอุปกรณ์ซะ
go to the platform, they're waiting for us.
แล้วก็ไปที่แพลตฟอร์ม เขารออยู่
I'll meet you there. Hey, Artyom,
อาจม
don't forget anything, huh?
อย่าลืมของล่ะ ได้ครับ
Вот стоц, перевертоться, бабушке здорово!
งั้นก็ ได้ไปแล้วดิ มันรอที่ชาน ชาลาแล้ว
Вот стоц, перевертоться, кушает компот!
กระสุนนี่แหละของดี
Вот стоц, перевертоться, ей мечтает снова!
แสดงว่าต้องเตรียมตัว ก่อนแน่เลยครับ
Вот стоц, перевертоться,
ถ้างั้น
лежит на лед!
หนังสือกระเป๋าเรียบร้อย มีอะไรให้เก็บอีก ผมเห็นเนี่ย มันมีหนังสือด้วย แล้วกดแท็บ หน้าที่ก็คือปกป้องบ้านเราจากพวก Dark One ศัตรูที่น่ากลัวลึกลับและหาทางจัดการไม่ได้ พวกเราต้องลืมพวกศัตรูตัวเก่าของเราไปได้เลย และถ้าไม่ใช่เพราะฮันเตอร์แล้วก็อีพวกสัตว์ประหลาดพวกเนี้ยน่าจะบุกทะลุไปถึงสถานพยาบาลแน่ๆ ผมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันต้องมีการสังหารหมู่เกิดขึ้นชัวร์ๆ ถ้าเกิดว่าฮันเตอร์มาช้าไปสักชั่วโมง Good point man Good point ปิดไฟหน่อย จะได้ไม่เปลือง เล่นกีตาร์ก่อนออกจากบ้านครับ ทางนี้เหรอ
Sorry, Artyom.
ไม่ใช่เอ้าไปทางไหนล่ะ
This part of the station is under temporary lockdown.
มีคนนั่งคุยกัน
Guards here pass.
อ๋อนี่เราออกมาคนละฝั่งกันแล้วครับมีเด็กด้วย ใครมันเถียงกันนักหนา ห้องนี้ก็แสดงหนังเกย์กันนะครับ To open or hide your journal กด M ค้าง อู้ ไฟแช็กรูปกระสุนโคตรเท่ อ๋อดีดีดี มันไม่มีซับขึ้นเลยอันนี้เข้าไม่ได้ครับ คือผมจะฟังก็ฟังไม่ค่อยออกมันคุยอะไรกัน
People are filth, you know?
กินเหล้าครับ คุณป้า ขยันทำงานจริงนะครับ แต่ผมอยู่นี่ไม่ได้นานผมต้องไปที่โพลิส แล้ว โอ้โห มันดูมีชีวิตชีวาเหมือนกันนะ อันนี้อะไรโดนขัง มองอะไรกันนี่เอ้ยตรงนั้นมีปืน
Hello, doing well, I presume?
อ๋อมีคนปาใส่อยู่ข้างบน เฮ้ยปืน ผมอยากได้ปืนเพิ่มมากๆรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรใช้เลยเว้ย กด E อ๋อเรามีปืนเดียวก็คือ อันนี้ครับ เติม ไอ้บ้าจะใส่มา silencer โอ้โหตั้ง30มีอยู่33เวน ไม่พอหรอก แล้วมันดูงงอ๋อใส่ red dot ได้ ไม่ใช่ red เป็นเป้าแต่25 บาท แพงไปอ่ะไม่ปืนอย่างอื่นขายในราคาย่อมเยาเลยหรอ อยากได้ปืนใช้อ่ะ <laughs> Stop Exchange มีแลกเปลี่ยนตรงนี้ด้วยฮะ เราใช้ กระสุน มาแลกเป็น กระสุนปืน อันนี้
Nice idea.
เอ้านี่คือซื้อแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า นี่ถือว่าซื้อแล้ว
Make your choice, huh?
ซื้ออันนี้ปืนลูกโม่ แต่อันขวาเนี่ย Assault Rifle เรายังไม่มี
Yes?
เอ้าหายกด sell เวทเข้า ผู้ชมครับตอนนี้เหลือ7 บาท ซื้อกระสุนลูกโม่ได้ 6 นัด
Take your time. It's okay.
8 นัด 9 นัด หมดแล้วเหลือบาทเดียว ใช้ได้ ไอ้บ้ามันกดแล้วมันซื้อเลยมันไม่ยอมบอกเราก่อนนะ โอ้ยเสียใจว่ะทำไมต้อง เล่นกับความไว้เนื้อเชื่อใจของเราด้วยวะ โอ้โหเหลือบาท <laughs> ไปเก็บใหม่ก็ได้เวน ทีหลังไม่มาอุดหนุนละ โคตรหลอกลวง นี่ไงร้านปืนหรือเปล่าไม่ใช่ นี่ไปไม่ได้ครับ คือเรา มีปืนแค่กระบอกเดียวหวัด
Hello, Artyom.
ดีเอานี่ไงอยากได้ปืนไหม
You need some weapons? Okay, let's take a look.
มานี่เดี๋ยวให้ดู
Submachine gun, 5.45 caliber, made in the armory.
submachine gun 5.45 caliber
It's got poor accuracy and overheats like hell.
มันยิงไม่แม่น แล้วก็ร้อนโคตรเร็ว
That's why they call it a pest.
มันถึงเรียกว่าปืนกากไงล่ะ <laughs> แล้วมาให้ โอ้โห ต้องเอาอ่ะ
It's the same old story.
คือดีกว่าไม่มีอะไร
Use short bursts, Artyom.
ค่อยๆยิงทีละนิด
Help yourself to some ammo too.
จะช่วย save กระสุนได้
Here's a universal charger to keep your battery powered.
Universe Charger ตัวชาร์จแบตเตอรี่
And a gas mask.
นี่หน้ากากกันแก๊ส
Put it on if you cross any radiation hot zones.
ถ้าได้ผ่าน hot zone ต้องใส่
Or, God help you, go up to the surface.
เอาไว้ช่วยเวลาขึ้นไปบน บก
Army issue first aid kits, just in case.
First Aid Kit เอาไว้เผื่อใช้ ขอบคุณครับ
Okay, you're supplied, my friend.
เอาละนายมีของครบ แล้วเพื่อน
Feel free to try out your weapon on my firing range.
จะมาลองปืนก็ได้นะ
You try not to stick out your head too much, okay?
มี สนามลองปืนให้ด้วย ครับ สนามลองปืนแล้วมันเสียกระสุนไหมอะ เดี๋ยวเรามาอันนี้ครับ reload กระสุนที่ซื้อมา <laughs> 8 นัด อันนี้ 64 นัด ขอบคุณการสนับสนุนด้วยนะครับ ขอลองยิงหน่อยนะ แบม แบมแบม เสียกระสุนไหมอะ โอ้โห ดูการ reload ที่เสียวฟันเลย มันเสียกระสุนนะเนี่ย ใครจะไปยิง เวนเอ้ย ไปนะลุงขอบคุณที่สนับสนุน รายการของเรา โอ้ย ก็ยังดีได้ submachine gun มากระบอกหนึ่งครับ
Do you think one day we could go back up to the surface?
แล้วประตู นี้เอ้า ออกประตูนี้เปิด
I've never seen Moscow, just the old pictures.
โอเค เราเอา ปืนมาแล้ว แนวถึงเวลาลุยสินะแพลตฟอร์มไม่รู้อยู่ไหนครับ
Moscow's gone.
แต่ ว่า
Someone will be gone too.
ประตูนี้ไหม
Monsters will never
Hi, how are you, Artyom?
เขาได้
Other sides.
อเล็กซ์หรือเปล่า
Come in, son.
เข้ามาเลย ลูกชาย
You're ready to set off.
พร้อมแล้วใช่ไหม
Good.
ดีมาก
You've probably heard that our station is creating an alliance with Riga.
โอเคเก็บก่อน อาจจะได้ยินแล้วว่าสถานี เรา
We're sending them a couple of rail cars with humanitarian goods,
กำลัง สร้างพันธมิตรกับลิกาเอ้ยทำไม ซับมันไปไวจังวะ
some weapons, and some miscellaneous gear.
เราส่ง อาวุธไปให้พวกเขา
That's the cargo you'll be looking after.
ส่งของไป ให้พวกเขา นั่นแหละ ของที่นายต้อง
It's not a very long trip, and it should not be too hard.
ดูแล มันไปไม่ไกลหรอก เป็นงานไม่ยาก
Artyom,
อาร์ต ยม
one thing before you go.
ก่อนที่จะไปนะ
I can see that you look up to Hunter,
ฉันเห็นว่านายเป็นห่วงฮันเตอร์
but a ranger's life is
แต่ชีวิตคนลาดตระเวนน่ะมันต่างจากเรา
different than ours. They are reckless, even violent by nature.
เอาซับแม่งไปอีกแล้วพวกเขาบ้าบิ่น
There's nothing to be gained by playing the hero,
ทำตัวเป็นฮีโร่มัน ไม่ได้อะไร
so stay clear of trouble.
ฉะนั้นอยู่ห่างปัญหาเขาไว้
See the caravan to its destination and come home as soon as possible.
พาขบวนรถไปสู่จุดหมาย และกลับมาให้เร็วที่สุด
Goodbye, my boy.
สวัสดีลูกพ่อ สวัสดีครับ นี่พ่อเลี้ยงนะฮะ ได้ยินเสียงกีตาร์ป่ะครับ เพราะมาก เพราะจังพี่ ผมขอหยุดฟังได้ไหมอะ โอ้ ฟังแล้วเหมือนจะหลับและท่องโลก ไปยังโลกแห่งความฝันนะครับ หยุดสิ่งที่น่ากลัวไปได้ยังอยู่หมัดเลยนะฮะ เหมือนเป็นฝันดี ที่อยู่ท่ามกลางฝันร้าย เอาเป็นว่า Metro 2013 part 1 ขอจบไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน part หน้าว่าจะเป็นไงต่อไปนะสำหรับวันนี้ See you again yesterday อย่าลืมไปร้อนในนะครับ เชียร์ไปครับผม